เป็นหนองธรรมชาติ
สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะครับนะมื้อนี้กลับมายังอยู่บังเก้านะครับนะในเวลา 17 นาฬิกากว่าๆนะครับในวันที่1นะครับ
ใครมาเสียงดัง นั่นไง
โอ้สวัสดีครับ
เดียวสวัสดีครับ
โอ้คุณมาอะไรป้วนเปี้ยนห้องน้ำนี่คุณ
ผมเหรอครับ
คุณชอบห้องน้ำใช่ไหม
ผมรักเลยนะครับ
โอ้เหมือนผมเลย แสดงว่าเราสองคนโรคจิตนี่เนาะชอบห้องน้ำ
ไม่ใช่ไม่เข้าทุกวัน
เข้าทุกวันอ๋อ
ถ้าเราไม่ทำความสะอาดมันก็จะดูรกๆไง
ผมยังมีปัญหากับร่องรอยนี่ก็เลยถามว่าเป็นคุณไง
อ๋อ ผมนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวพี่เดี่ยวก็จะได้เห็นตอนนี้นี่แหละ
ไม่เราต้อง
ผมจะตักน้ำ
แมงกะเบอร์ ลงไปตักน้ำ พี่น้องเอ้ยแล้วเดี๋ยวแมงกะเบือ
เดี๋ยวดิเจอแมงปอ
อย่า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 
แมงปอ
รักเสมอรักเสมอ
เจอแมงปอครับเดี๋ยวถ่ายก่อน
อืม โอ้ยมีอะไรก็ค่อยๆพูดค่อยจากัน
นี่ครับแมงปอทุกคน
อืม
ครับแมงปอ
ให้อภัยแล้วขึ้นมา
กล้องเราก็ไม่นิ่งเลยนะได้แล้ว ได้แล้วครับแมงปอครับ โอเคได้แล้วครับ แมงปอ
ผมตกใจหมดนึกว่าคุณจะกระโดดโอ้ย
ไม่เจอพวกเดียวกัน
เดี๋ยวมันก็เป็นข่าวเป็นข่าวอีกละ
ใช่
ตั๊กแตน ปั๊บ
โอ้ยอย่ากิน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 ไม่เอาไม่เอาอ้าวเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่
โอ้ยเนี่ยเขา
พี่ไม่ได้เลือกงานแล้วเหรอครับ
เขาชอบเขาแล้ว
เลิกแล้วค่ะ อ้าวเลิกแล้ว
เลิกงานแล้วนะครับผม
เลิกงานแล้ว เลิกกี่โมงคะพี่มะลิ
อืม
ตัวนี้ต้นอะไรครับ
จะเรียกว่าต้นอะไร
กระถิน กระถินหรือเปล่า
ต้นขี้เหล็กป่า
ไม่ใช่แน่
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
ถ้าเป็นภาษาไทยนี่เขาเรียกว่า ต้นนี้เป็นต้นอุจจาระเหล็ก
ฮะ
ป่า
จริงเหรอครับ
ครับ
ไปเลือก
ถ้าเป็นภาษาอีสานนี่เขาก็ขี้เหล็กป่า
ขี้เหล็กมันไม่เหมือนกัน
ป่า
ขี้เหล็กป่าอันนี้อุจจาระด้วย
เอ็มบอกว่ากระถินใหญ่ว่าสั้น
เอา คุณ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
สรุปต้นอะไรกันแน่ครับพี่ยองนี้
ถินใหญ่ ก็นั่นน่ะสิเขา
ขี้เหล็กป่าขี้เหล็กป่า
เล็กป่า เดี๋ยวพิสูจน์กันมันกินได้ไหม
กินได้
ไม่ได้ไม่ได้
วัวกินได้
มันจะ กิน
เอ็มไม่ใช่วัวนะ
เดี๋ยวผมตักน้ำก่อน
วัวกินได้
เราก็จะมาดูว่าแมงกะบี้จะ
เป็นวัวเหรอเนี่ย
พี่ผมจะตักน้ำก่อนนะครับตั้งกล้องไว้นะ
ทุยทุย
โอ้บรรยากาศตอน5 โมงกว่าๆนี่สุดยอดเลยครับที่นี่ นะรอปลาโตอีกหน่อยเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
โอเค ลุย น้ำ
กินไม่ได้กินได้
กี่ถังก็ไม่รู้เนี่ยเยอะมากเลย
โอ้เป็นแบบนี้นี่เองครับทางเส้นนี้ ทางแมงกะเบ้อ
เม็ดมันเป็นแบบนี้
แมงกะเบื้อนี่แมงกะเบ้อนี่คือผีเสื้อนะครับ เป็นภาษาผู้ไทยแมงกะเบ้อภาษาไทยคือผีเสื้อ
อยากเป็นแมงงองแงง
ภาษาย้อนี่ก็คือแมงกะเบื้อครับ
ตอนนี้นะเป็นแมงงองแงง แมงงองแงงแมงงองะ
ยังมาอยู่ในน้ำนะพี่
ใช่เละ
อ๋อเขาจะเป็น
เดี๋ยวนี้เรียกงองแงงงองแงงเรื่อยเลย ไม่อยากเป็นแมงกะเบอร์ละ
อ๋อ
จะเป็นลักษณะ
พี่แมงไอแมงงงแงง
อ่ะแมงงองแงงก็งองแงงตลอดเลย
ก็จะมี นะ
<laughs> เรียกแมงงองแงง
เขาเรียกว่าไส้กุ้งเนาะนี่เนาะ
ฮะอะไรนะ
ไส้กุ้ง
เออที่ใส่กุ้งด้วยเนี่ย
ของอาจารย์วันไซ
ใช่ใช่อันนี้ใส่กุ้งเขา
ใช่ ค่ะ
ไส้กุ้งของอาจารย์วันไซ
ที่ดักกุ้ง
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวเรามาอยู่แล้วเราก็ค่อยไปวาง
อืมอันนี้คือ
อะไรเหรออาหารปลาเหรอ
อาหารปลาแน่เลย
ค่ะ ใส่ลุง
เนี่ยใส่ถุง
นั่นแหละ
อืม
นี่ก็คือบรรยากาศทั่วไปนะครับ ในช่วง
เนี่ยถ้าเกิดว่าเอา
5 โมงนะครับก็ สำหรับท่านใดที่ถูกหวยก็ขอแสดงความยินดีด้วย
เออ
สำหรับผมก็ช่วงนี้ก็ยังไม่กล้ากลับบ้านนะครับเพราะว่าเมียผมไม่ถูก <laughs> กลัวโดนฟาดงวงฟาดงา
หางหญ้านี้ใหม่แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็แต่งมุมนี่
ก็หลังจาก
อะไรบ้าง
นี่ก็คือเที่ยวที่สองนะครับนะ
งานอีกเยอะเลยงั้นแมงกะเบอร์เนี่ย
ใช่
เที่ยวที่สองนะครับเขาก็วางลงนะครับ
เยอะเลยไม่แล้วไงว่ามอบให้หมดแล้ว
อื
<laughs> ทั้งสวนทั้งนา
ม ทั้งสวนทั้งนา
ก็ ปกติเนาะจะมีไทยบ้านเฮาเนาะมาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยางเนาะว่าให้งัวเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เกลอยู่
ก็เป็น
ในแต่เดือน ค่ะ
เที่ยวตลอดเบิดมือเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ออกไปทุ่งไร่ทุ่งนา
เงินเขาทั้งนั้นเดี๋ยวนี้เขาลงมาอยู่นานี่หมดเลยเขามานอนอยู่นี่แน่นหมดแล้วนี่อย่างค่ะ
ครับ ทางนู้นมันจะก็จะโค้งไปพุ่นบ่
โค้งไปออกโรงเรียน
ไผ่ล้อมบ่
โรงเรียนนู้นเลย
บอกแล้วก็โค้งออกตรงข้างโรงเรียนครูชัยนี่แหละ
อ๋อ
โรงเรียนเลยเนี่ยค่ะ
ข้างโรงเรียนใหญ่เนี่ย
อ๋อตรงโรงเรียนนะบ่
ค่ะ
จ้าซอยไทยแดงเข้ามาน่ะโค้งออกนี่เลยเป็นเหทางลูกรัง
อ๋อ
อ้อมเลย
แต่แถวนี้มันน้ำมันน่าจะเป็นแบบดินทรายเนาะน้ำมันบ่ค่อยขังมาได้เนาะ ฝนตก
ดินร่วนปนทรายไม่ค่อยท่วมหรอกไม่ต้องกลัวน้ำท่วมหรอกแถวนี้เนี่ยมันไม่ท่วม
อืม ขยันนะคะเนี่ย
ชีวิตแมงกะเบ้อ
จากแมงกะเบอร์จะเป็นแมงงองแงง
รอบที่สามนะครับนะ
โหนับเลย
ดู
โอ้
เหงื่อของเขาจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ด
ก็ใหญ่ แขนก็ใหญ่ไม่เป็นไรอืม
นะ
ลดหุ่นได้รอบนี้แหละ
อืม ได้ใช้แรงหน่อย
โอ้หมด
อืม
หมดงามใด
บ่หมดอันนั้นหมดส้ม
มดกัดเหรอคะพี่มดส้มเหรอ
มาส้มน้ำมันแดง
มันเห็นว่าผมเป็น
มดแดง
งามขึ้นนะน้ำท่วม
ก้อยเนื้อมันจะเป็นก้อยเนื้อบ่
ตก
เอาเลย
ตกเลยที่เราวันนี้นะ ในเมืองไม่ตก
ต้นมะม่วง ด้านหน้าเนี่ยมีรังไข่มดแดงรังเบ้อเร่อเลยนะ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวค่อยเอา ต่อไปนี่คงต้องได้ซ่อมสะพานให้ใหม่แล้วนะ
ครับ
ถ้าอย่างนี้นะ
น่าจะต้องใช้เป็น
นั่นแหละสะพานรักสารสินเลยนะ
นั่นแหละเดียว เดี๋ยวได้ซ่อมสะพานใหม่แล้วนี่
โอ้โอ้โอ้
เอาแล้วเอาแล้ว มดกัดนะคะมดกัด
เออ
เอา เป็นไงพี่ติดใจจะไปอยู่ไหมคะหลังนั้นน่ะ
โอ้ได้อารมณ์เลย
ลม
บ้านหลังนี้
วิวดีนะคะน่ะ สนใจไหม
สนใจ
เหรอแต่ว่าต้องซ่อมก่อนอยู่นะน่ะ
เราจะไม่เดินสุ่มสี่สุ่มห้าป่ะ
อ๋อมีคนเคยเห็นอะไรนะ
โอ้ฝน
มีใครอยู่ในบ้านน่ะ
บอละบอละ บอละบอละอย่าไปว่าบ่มีมันไม่มี นี่ก็ หลังจากฝนตกเนาะนาข้าวก็
ค่ะ
มีน้ำเป็นบางส่วนแล้ว
ต้นมายาลามันก็มีบ้างพี่
กี่วันแล้วฝนตกนี่คือบ้านเรานี่2 วันแล้วเนาะ
2 วัน
ก็ค่อยยังชั่ว
เมื่อวานกับวันนี้
ข้าว
อ้าวมาแล้วเด็กๆสมาชิกมาเพิ่ม ดินมันแฉะดินมันแฉะวิ่งบนหญ้า
เอาก็ลงต้นในอินทผลัมเหรอนั่นน่ะ
ดูดอกไม้ก่อนนะคะ วันนี้รู้สึกแขกมาเยอะกว่าเดิม
อ๋อ มีเพื่อนมาเสร็จไปแวะตลาดมาแล้วทีนี้
นี่ก็คือบรรยากาศนะในช่วง 17 นาฬิกากว่าๆนะครับหลังจากที่ไม่ถูกหวย ก็หาเรื่องออกจากบ้านนะครับ <laughs> พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านมาได้แล้ว
ฮะ หน
เมียก็บ่ถูก ผมไม่ถูกไม่เป็นไรเมียผมไม่ถูกนี่ปัญหามันมาข้าวต้องหาซื้อกับข้าวไปกินแล้ว ก็เลยออกมาหาทำคลิป
ไปไหนมา
หลานก็มาเที่ยวนะครับ
อีกไหมมารัก
มีลูกมีหลานแล้วเริ่มเด็กน้อยเริ่มเข้ามาแล้ว
มีไงมีอ๋อีมี
ใช่โอ้เด๋ยวที่นี่เดี๋ยวจะมีคนมาเยอะ
ไปเลาะตลาดมาแล้วเหรอ
ใช่ไหมคะพี่
ลง
นี่บรรยากาศเนาะ
มา
ค่ะ
จะมาเยอะ วันนี้ก็ไปกินส้มตำร้านเจ๊ปุ๋ยมา
ค่ะ ฮะ
ร้านเจ๊ปุ๋ยมา
เจ๊ปุ๋ย
เจ๊ปุ๋ยนี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
อยู่ไผ่ล้อม
อ๋อเจ๊ปุ๋ยไผ่
อ๋อ
หมู่
ล้อมค่ะ
3อ่ะ
ค่ะ
หมู่
ได้ อ๋อไปเลาะไผ่ล้อม
ก็นะครับ แมงกะบี้ก็ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่นะครับ ก็จะเป็นย้ายมาในส่วนหนึ่งของตัวบ้าน นะครับชีวิตต้องดำเนินต่อไปคนเราก็นะต้องสู้ ก็ให้กำลังใจนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะครับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ